สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของหายไปแล้วแต่ได้พบกันอีกในบทที่ 15 ค่ะ คราวที่แล้วบุตรน้อยกลับมาหาบิดาของเขา แล้วก็ในที่นี้บิดาก็หมายถึงพระเจ้าผู้ทรงรอคอยพวกเราทุกคนอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เรามาฟังในตอนต่อไปนี้เลยค่ะ ว่าพระองค์ทรงห่วงใยเรามากแค่ไหนนะคะ อย่าฟังคำเสนอแนะของศัตรูว่าให้อยู่ห่างจากพระคริสต์จนกระทั่งท่านทำตัวเป็นคนดีได้เสียก่อน ดีพอจนท่านจะมาหาพระเจ้าได้ หากคอยจนถึงวันนั้น ท่านจะไม่ได้มาเลย เมื่อซาตานชี้ไปยังเสื้อสกปรกขาดวิ่นของท่าน จงย้ำพระสัญญาของพระเยซูที่ว่า คนที่มาหาเรา เราจะไม่ขับไล่เลย ในพระธรรมยอห์นบทที่ 6 ข้อ 37 จงบอกศัตรูว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระบาปทั้งหมดของท่านแล้ว จงให้คำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดเป็นคำอธิษฐานของท่าน ขอทรงชำระมลทินจากข้าพระองค์ด้วยต้นหูศพ ข้าพระองค์จึงจะสะอาด ขอทรงล้างข้าพระองค์และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะ พระธรรมสดุดีบทที่ 51 ข้อ 7 จงลุกขึ้นและไปยังพระบิดาของท่าน พระองค์ทรงต้อนรับท่านขณะที่ท่านอยู่แต่ไกล หากท่านเพียงแต่ก้าวไปหาพระองค์ แม้เพียงหนึ่งก้าวในการกลับใจ พระองค์จะทรงรีบกอดท่านในอ้อมพระหัตถ์แห่งความรักของพระองค์ พระกันของพระองค์ทรงรับฟังคำร้องหาของจิตวิญญาณที่ฟกช้ำ การเรียกหาพระเจ้าเพียงครั้งแรกจากดวงใจ พระองค์ทรงรับฟัง ไม่มีคำอธิษฐานใดที่ทูลขอแม้จะไม่เป็นคำเพียงไร ไม่มีน้ำตาที่ไหลริน แม้จะอยู่ในที่ลี้ลับเพียงไร ไม่มีความปรารถนาที่จริงใจที่เก็บถนอมไว้จะอ่อนแรงเพียงไร พระวิญญาณของพระเจ้าจะทรงรีบออกไปต้อนรับ ก่อนที่จะเอ่ยคำอธิษฐานออกมา หรือแสดงความต้องการของหัวใจออกมาเสียอีก พระคุณของพระคริสต์จะทรงออกไปต้อนรับพระคุณที่กำลังทำงานอยู่ในจิตใจของมนุษย์ พระบิดาแห่งสวรรค์ของท่านจะทรงเอาเสื้อที่เปื้อนด้วยบาปออกจากตัวท่าน ในคำพยากรณ์เชิงอุปมาของผู้เผยพระวจนะเสคาริยา มหาปุโรหิต โยชูวา สวมเสื้อผ้าสกปรก ยืนอยู่ต่อหน้าทูตสวรรค์ของพระยาเวนั้น เป็นตัวแทนของคนบาป และพระดำรัสของพระเจ้าตรัสว่า จงเปลื้องเสื้อตำแหน่งที่สกปรกออกจากเขาเสีย และทูตสวรรค์พูดกับท่านว่า นี่แน่เราได้เอาความผิดบาปออกไปเสียจากเจ้าแล้ว และเราจะประดับตัวเจ้าด้วยเสื้อผ้าดีๆ เขาจึงโพกผ้าสะอาดและสวมเสื้อตำแหน่งให้ท่าน เศคาริยาบทที่ 3 ข้อ 4 และ 5 ด้วยประการฉะนี้ พระเจ้าจะทรงสวมท่านด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอด จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 10 ถึงแม้ท่านนอนอยู่ท่ามกลางคอกแกะ ท่านจะเหมือนปีกนกเขาที่บุด้วยเงินและขนของมันที่บุด้วยทองคำ พระธรรมสดุดีบทที่ 68 ข้อ 13 พระองค์จะทรงพาท่านไปยังอาคารงานเลี้ยง และธงของพระองค์ที่อยู่เหนือท่านคือความรัก เพลงโซโลมอนบทที่ 2 ข้อ 4 พระองค์ทรงประกาศว่า ถ้าเจ้าดำเนินตามมรรคาของเรา เราจะให้เจ้ามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปท่ามกลางผู้ที่ยืนอยู่ที่นี่ แม้กระทั่งท่ามกลางทูตสวรรค์บริสุทธิ์ที่ห้อมล้อมรอบพระที่นั่งของพระองค์ จากพระธรรมเศคาริยาบทที่ 3 ข้อ 7 เจ้าบ่าวเปรมปรีเพราะเจ้าสาวอย่างไร พระเจ้าของท่านจะเปรมปรีในท่านอย่างนั้น อิสยาห์บทที่ 62 ข้อ 5 พระองค์ทรงช่วยให้รอด พระองค์ทรงเปรมปรีพระเจ้าด้วยความยินดี และทรงสงบในความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงร่าพระเจ้าด้วยการร้องเพลงเสียงดัง เศฟัญญาบทที่ 3 ข้อ 17 และชาวสวรรค์และชาวโลกจะร่วมกันร้องเพลงแห่งความชื่นชมของพระบิดา เพราะว่าลูกคนนี้ของเราตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก พระธรรมลูกาบทที่ 15 ข้อ 24 ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราไม่ต้องรอค่ะ ไม่ต้องรออะไรเลย กลับไปหาพระเจ้าในวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ พระองค์ทรงรอทุกคนอยู่ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ